Happy Birthday คุณไพโรจน์นะฮะทุกคนตบมือแล้วก็นึกอวยพรให้คุณไพโรจน์ Happy Birthday ไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะฮะตลอดไปเลยนะฮะ happy ตลอดไปเลยครับ
ก็อยากให้พี่ไพโรจน์ช่วยอธิษฐานในใจนะครับก่อนที่จะตัดเค้กด้วยนะครับให้คิดอะไรสมความปรารถนาทุกประการเลยนะครับช่วยร้องนะครับ
ทุกคนช่วยกันร้องเพลงดังๆนะเลยนะคะ
ช่วยร้องทุกคนเลยนะครับ โชค
สุขีสุขีวันเกิ
ดังนะครับ
ด สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้ได้สม ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาเกิด ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย ทุกท่านนะคะมีไฟฉายอยู่ที่โต๊ะนะคะ กรุณาจุดไฟฉายนะคะ ทุกคนนะคะ
ช่วยใช้ไฟเลย
คนเลยครับเลยฮะ
แสง ส่องแสงให้คุณให้งานวันนี้
ส่องแสงเลยนะฮะ
มีแต่ความรุ่ง